เป็นอย่างไรถ้าคุณพ่อของคุณถูกยิงเสียชีวิต จะเป็นอย่างไรถ้าคุณตื่นมาอีกวัน แม่ของคุณถูกยิงเสียชีวิตไปอีกคน จะเป็นอย่างไรถ้าคุณตื่นมาชีวิตที่เหลือในครอบครัวของคุณถูกยิงไปอีกคน ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร
หากเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเรื่อย ๆ กับชีวิตของคุณ แล้วคุณจะทำอย่างไร
ลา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  เมื่อดาวหนึ่งดวง ร่วงลงจากฟ้า
สมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ หรือกลุ่มลูกเหรียง เกิดจากการรวมตัวกันของเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งในปัจจุบันกลุ่มลูกเหรียงก็ได้ตั้งเป็นสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ รวมระยะเวลาการก่อตั้งก็ สิบสอง ปี ซึ่งตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิสัยทัศน์ในการทำงานของกลุ่มลูกเหรียง เป็นองค์กรธรรมาภิบาลที่เป็นผู้นำในการดำเนินงาน ให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดชายแดนใต้ ได้รับการเยียวยา ปกป้องคุ้มครอง เติมเต็มศักยภาพ และมีสำนึกความเป็นพลเมือง ซึ่งวิสัยทัศน์นี้ก็ได้เกิดเป็นการทำงานสามด้านของกลุ่มลูกเหรียง คือ งานด้านพัฒนา งานด้านป้องกัน และงานด้านเยียวยาค่ะ
ทำลาย
หนูก็เป็นเด็กคนนึงนะคะที่ได้รับทุนการศึกษานี้ หนูสัญญาว่าหนูจะนำเงินที่ได้ไปใช้ในการศึกษาให้สูง และจะทำอนาคตของหนูให้ดีที่สุด
สวัสดีครับ ผมน้องมานะครับ มาจากกลุ่มลูกเรียง เป็นนักศึกษาทุนอีกคนหนึ่งนะครับที่ให้เอ่อที่ได้รับโอกาสนะครับจากพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้ช่วยนะครับทุนการศึกษาในด้านต่างๆนะครับให้ให้กับผม แล้วก็ผมหวังว่าทุนการศึกษานี้จะมีการต่อยอดนะครับให้กับน้องๆ กลุ่มลูกเลี้ยงในอนาคตนะครับ
ยังมีพรุ่งนี้ ย่อมมีความหวัง เด็กคือพลัง เป็นความหวังแห่งวัน อย่าทำลาย อย่าปิด
ที่ผ่านมาเธอทำให้ฉันยิ่งมั่นใจเธอ
ที่ผ่านมาเธอทำให้ฉันหยุด ร้องไห้